สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านที่เคารพ พบกับลุงสงเช่นเคยนะครับ ในช่องลุงสงค์ YouTube นะครับ วันนี้ลุงสงจะพาไปเที่ยววัดอรุณราชวรารามที่กรุงเทพมหานครนะครับ เรารู้จักวัดอรุณราชวรารามในนามของวัดแจ้งนะครับ มีพระปรางที่สวยงามนะครับ ตามไปดูนะครับว่า วัดอรุณราชวรารามมีพระปรางสวยงามอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามชมนะครับ วัดอรุณราชวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร หมายถึงพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราช ทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์เป็นการส่วนพระองค์ ตั้งอยู่ที่แขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ เป็นวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ชื่อเดิมว่าวัดมะกอก มาในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีความประสงค์จะย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรี โดยกรีธาทัพมาทางชลมารค และมาถึงหน้าวัดมะกอกในยามรุ่งสาง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้ง จวบจนสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธ ยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง เถลิงถวัลย์ราชสมบัติแต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จ พระองค์เสด็จสวรรคตเสียก่อน สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง จึงทรงดำเนินปฏิสังขรณ์ต่อมาจนเสร็จ โดยพระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชวราราม และกลายเป็นวัดประจำรัชกาลในพระองค์ พระปรางใหญ่วัดอรุณถือว่าเป็นศิลปกรรมที่มี ความสวยงามโดดเด่นที่สุด ก่อสร้างโดยช่างที่มีฝีมือมีความเชี่ยวชาญ บนพระปรางประดับด้วยเครื่องเคลือบกระเบื้อง ถ้วยชามเบญจรงค์ที่นำเข้ามาจากประเทศจีน ซึ่งมีลวดลายสวยงาม เป็นของเก่าแก่และหายาก โดยได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนถึงในสมัยรัชกาลที่ห้า บริเวณโดยรอบพระปรางองค์ใหญ่ของวัดอรุณประกอบด้วยพระปรางองค์เล็กสี่องค์ รอบสี่ทิศ ภายในมีรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ กำแพงแก้ว มีฐานทักษิณสามชั้น มีรูปปั้นมารและกระบี่แบกฐานสลับกัน นอกจากนั้นมีซุ้มสี่ซุ้ม มีพระนารายณ์อวตารเหนือขึ้นไปเป็นยอดปราง มีเทพพนมนรสิงห์เพื่อปราบ มาร ทางเข้าพระอุโบสถจะมียักษ์วัดแจ้งที่มีชื่อเสียง ยืนเฝ้าอยู่ ยักษ์กายสีขาวมีชื่อว่าสหัสเดชะ ยักษ์กายสีเขียวจะมีชื่อว่าทศกัณฐ์ เป็นยักษ์ศิลปะแบบจีน ปูนปั้นประดับกระเบื้องเคลือบสี มือถือตะบองใหญ่เป็นอาวุธ ยืนอยู่ตรงหน้าซุ้มทางเข้าพระอุโบสถ เพื่อทำหน้าที่ในการปกป้อง สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา รอบพระอุโบสถจะมีตุ๊กตาหิน ศิลปะแบบจีนตั้งเรียงรายอยู่อย่างสวยงาม ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระประธานที่มีชื่อว่า พระพุทธธรรมมิศรราชโลกธาตุดิลก เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้เวลากลับแล้วนะครับ เราใช้เวลาที่นี่เพียงหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราได้ชมความงามของพระปรางค์วัดอรุณราชวราราม และได้นมัสการพระประธานประจำวัดอย่างเรียบร้อย พร้อมทั้งชมความสวยงามของยักษ์วัดแจ้งทั้งสองตนครับ ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
แวนหมายแรกก่อนจ้ะ นี่นี่แวนแวนหมายแรกก่อนจ้ะ